สวัสดียามเช้าครับวันนี้วันที่26มกราคมครับสิพามาเบิง วิธีการจับกบเข้าไงบนขอบบ่อปลา อ่ะมาเบิงครับพี่น้อง
ที่หากบ
นี่ มันจะอยู่ตามขอบบ่อปลาครับณตอนนี้
หยุดหยุดหยุดค่อยๆ นี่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  เงียบเงียบนี่นี่นี่
โอ้
นี่
โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้ ไปแล้ว
เอาจับโชว์สิ
โอ้
นี่ครับ โอ้
โอ้ เหียแตก โอ้เมือนโอ้ปันเหี่ยวออกมาเมือน
ครับกบเขาง่ายครับพี่น้อง
ปันเหี่ยวออกมาอันสิเมือนนะอันสิหลุดมือเอา
เดี๋ยวว่านจับไปรอบหนึ่งครับในหน้าเขามันนี่จับ
ขอบ
ขอบให้เบิ้ง ตอนนี้จับมาได้ นี่เพิ่งได้เมื่อกี้ตัวครับเอา มาติดตามกันครับ เลี้ยงกบแบบธรรมชาติ เขามีในหู้นั่นบ่
ผง มีผง นี่นี่นี่ ซุ่ม นี่เป็นอุ้ย
โอ๊ย ตกใจเบิด
ตื่นเนาะเหลียวแหละวันหนึง ตื่นตัว
นี่นะครับแต่ละเมื่อก็ทยอยจับไปครับ จับไปเพื่อให้ไปเก็บตัว เตรียมพร้อมที่จะผสมพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป
นั่น
นี่ครับเป็นการเลี้ยงกบในบ่อป่า หน้าเข่าอะไร นี่ครับบางคนถามว่าบ่มีผาเขียวอ้อมบ่มีอยู่ครับนี่แบบนี้ครับ ล้อมไว้ นาทีประมาณหนึ่งงานนี่แหละฮะ มีหน่อยมีใหญ่ครับสลับกันปีกันไปอายุซ้ำกันก็ขนาดต่างกันเอาครับคำไปเรื่อยคำไปเรื่อย
เอาแม่เจ้าเหยียบกบคอยระบอกเขาว่าท่านไหนหาทาง
เอา โอ้นี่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 โอ้ย นั่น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  โอ้นั่นนี่นี่นี่โอ้หลายหลายพี่น้องหลายหลายหลาย นี่จะบ่หาหม่องเดียวได้นี่ก็ซ้ำนี่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอดขาไป อันนั้น
ปล่อยไป จะคัดตัวใหญ่ไปครับ ไปเก็บกักตัว
เอิดเอิดนะ มองเพิ่นอยู่
ช่วงนี้มันบ่กินอาหารเด้อครับ ช่วงนี้ให้อาหารก็บ่กินครับ ก็ดีไปอย่างหนึ่งบ่เปลืองครับ เป็นการเข้าจำศีลตามธรรมชาติของมันแหละ โอ้ย เสียงข้างนาตัดหญ้าพี่น้อง ขออภัยนะครับ สำหรับเสียงดัง
เพราะว่าเฮาตัดเอา เฮาบ่เผาเด้
เบิดยัง
เพราะว่ามันตากบ
อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเสาร์นี้ ให้เบิ่งพอสังเขปครับ ก็เดี๋ยวจิถ่ายเบิ่งทีหนึ่ง
อันนี้ นี่ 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 ตัวใหญ่
ไหนดูดิ เปิดดู เปิดกว้าง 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 อ๋อ มันอยู่สิครับพี่น้อง มันอยู่แบบนี้ครับ เข้าไง นี่ นี่ เบิ่งสีสัน
อยู่หม่องซุ่มๆ จ้า มันสิมีขี้ดิน ซุ่มๆ
มื้อนี้ก็สิแยกไว้ ก็สิเหลือก็สิไปอ่อมไปขั่วครับ แล้วแต่มัก นี่ครับ ประโยชน์ของผักตบชวาแห้ง พอดีมันหลายก็เลยมาโยนไว้ขอบบ่อครับ ก็เป็นที่หลบซ่อนตัวของมัน หลบภัยจากนก จากแมว จากสารพัดครับ เป็นการเข้าไงไปในตัว น้ำก็เริ่มแห้งขอดแล้วครับ เดี๋ยวพวกกี่มื้อก็จะเห็นครับ ดำนาอยู่หม่องนี้แหละ อ่ะ โอเคครับ จะประมาณนี้ ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ